น้องคะสวัสดีค่ะล่าสุดนะคะเมื่อคืนมันเกิดอะไรขึ้นค่ะอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬอ๊ะอายสุดฮอตสุดฮิตเป็นอย่างมากจนมีแฟนคลับท่านหนึ่งเนาะเอามาลัยให้เอาเงินให้ติปหน้าเวทีเกือบแตะ 10,000 บาทบ้าดพี่น้องคะข่าวเรื่องราวนี้เนาะเป็นไวรัลเป็นอย่างมากสำหรับกลุ่มของอ๊ะอายสกุณาพรเมื่อมีผู้ชายท่านหนึ่งค่ะให้เงินอีหลาพี่น้องให้เงินให้ติปอีหลาแตะเกือบหมื่นนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะแล้วเราเชื่อว่าแฟนคลับที่ฟังเนี่ยตอนนี้คงจะรู้กันแล้วใช่หรือไม่ว่าเป็นใครมาจากไหนนะคะพี่น้องเนาะเพราะว่าแฟนคลับให้การตอบรับเป็นอย่างมากช่วงประมาณช่วงเช้าค่ะไอศพรค่ะได้มีการโพสต์นะบอกว่าขอบคุณพี่ชายสุดหล่อหน้าเวทีนะคะให้ติปอีหลา 6,000 บาทพระอาจารย์ที่วัดให้ 1,000 บาทพร้อมพ่อแม่หน้าเวทีดีใจมากๆเลยค่ะขอบคุณนะคะพี่น้องเก่งปะไดเจ้าเด็กหน่อยอายุยังไม่บรรลุนิติภาวะหาตังได้วันละเกือบหมื่นเอาจังสี่ที่ละเจ้าสำหรับทางอายสุนพรนะคะคือกระแสมาแรงมากแฟนคลับให้การตอบรับให้การ support ใครได้มาเห็นก็ต่างตกหลุมรักในตัวของน้องเนี่ยพี่น้องคะเนาะเพราะว่าน้องก็เนี่ยเนาะบอกคือไผ่พี่น้องคะถึงความน่ารักความทะเลนนะคะเนี่ยปังมากเนี่ยปังแฮงอีหลาใครๆก็รักหนูแล้วทีนี้ค่ะมาดูสำหรับคลิปนะคะเป็นคลิปของทางมิตูบกระดาแฟนเพจที่ได้ถ่ายช็อตเด็ดให้เราได้เห็นกันนะพี่น้องค่ะก็ขออนุญาตคลิปนะคะจากทางมิตูบกระดาแฟนเพจค่ะให้เห็นกันจากทางนี้นิดนึงเป็นคลิปนี่ค่ะบอกว่าอ๊ะอายสุดฮอตเต้ยลาติปหน้าเวทีเกือบหมื่นอีหลาดีใจบางอย่างคักพี่น้องนับภาษาอีหยังขนาดเฮาเป็นคนเบิ่ง FC เนี่ยยังดีใจกับน้องที่น้องได้เยอะขนาดนี้แบบโอ้เลิศพี่น้องค่ะเลิศตั้งแต่ติดตามน้องมาคือแบบปังที่สุดแล้วล่ะเนาะใครๆก็ตามแต่ที่ติดตามมาคือแบบแต่ละวันคือปังมากเนี่ยพี่ดูพี่น้องมาดูคลิปนี้กันเลยค่ะเดี๋ยวขออนุญาตปิดเสียงไว้สักนิดนึงนะคะว่าอาจจะมีพี่น้องคะคนนี้เลยทั้งหล่อทั้งใจดีทั้ง support ค่ะพี่น้องคะนี่คนชมหน้าคนที่ไอโพสต์บอกว่าเนี่ยพี่สุดหล่อให้ทิปหนูนะคะเกือบ 6,000 แตะเกือบหมื่นนะถ้าไม่รวมกับทุกอย่างที่แฟนคลับเอาให้เนาะพี่น้องคะมึงเท่าละความดีใจความทะเลนนะพี่น้องน่ะแต่ว่าขออนุญาตปิดเสียงไว้เนาะถ้าใครอยากดูคลิปเต็มนะคะแล้วก็ไปดูได้ค่ะทางเพจนะคะประกายดาวแฟนเพจนะคะเป็นคลิปเต็มที่มีเสียงนะคะนี่พี่น้องคะไปดูได้เลยอันนี้คือเป็นช่วงที่2เนาะที่ได้ลงไปหาพี่นี่ค่ะเลิศไปละพี่น้องคะ เออ นั่น นั่น นี่ พี่น้องเบิ่ง ใครนะคะอยากดูเสียง อยากฟังเสียงเนาะ ไปดูได้นะคะ ที่ทางปนัดดาแฟนเพจนะคะ อันนี้คือไปทางลุงออด
ลูกสาวไปมากเบามากเบาจะได้ไปจับมือกับผู้บ่าวจะได้จับมือขึ้นมา อุ้ย ผู้บ่าวทุ่มไปเท่าไหร่นี่ ทุ่มหา 5,000 แล้วนี่ ผู้บ่าวแล้ว 6,000 แล้ว เข้าแล้ว สอง เดี๋ยวนี่ ผู้บ่าวนี่ ผู้บ่าวนี่ เดี๋ยวก่อน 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 โอ้ย ชื่อว่าไอ้นี่เนาะ เลขนั้นก็ไม่ปานนะ สอง สาม สี่ ห้า ตาย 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 ดิ ตั้งแต่เช้านี่ก็ว่ามันได้หน่อยๆ แล้วนี่พอต้องได้กินเนื้อย่าง 2 กิโลไปย่างตามเด้อ โอเค
ประมาณนี้นะคะพี่น้องคะ แล้วทีนี้มาดูคอมเมนต์บ้าง แฟนคลับค่ะ คอมเมนต์ว่าอย่างไรเมื่อได้ฟังคลิปนี้ เมื่อได้เห็นคลิปนี้ บางคนบอกว่า โอ้โห เฮงเฮงปังปังค่ะเด้ออีหล่าเด้อ ไปไหนมาไหนขอให้แต่มีคนรักคนหอมอีหล่า ความฮักแพงของท่านผู้ชมนี่แหละที่อีหล่ารักษาความดี น่ารักแบบนี้ไปตลอดเด้อค่ะเด้อ สงสัยตามจีบแน่เลยหนุ่มหล่อเปย์สาวเยอะมาก อีหล่าเป็นคนดีเนาะ มีแต่คนรัก ปังๆ นะคะ หลานสาวน้อย ยังมีผู้บ่าวไม่ได้นะคะ แม่ๆ ไม่ยอมให้มีค่ะ แม่ๆ หวง พ่อจ๋าต้องไว้หนวดยาวๆ แล้วนะจ๊ะ เป็นเด็กที่น่ารักมากเนี่ย ใครอยู่ใกล้ก็ต่างมีความสุข เอเนอร์จีน้องมันเยอะ น้องเป็นเด็กน่ารักมาก ยิ้มสวย มารยาทงาม พูดเก่ง ใครๆ ก็ต้องหลงเป็นธรรมดาละจ้า เยอะแยะมาก นี่แหละคนที่น่ารัก คนดี มีแต่คนรักคนหอม นาคีน้อย ลูกหลานเสียงวิหค เยอะมากค่ะ ว่างๆ นะคะพี่น้องคะ ลองไปฟังไปอ่านกันดูเนาะ สำหรับคอมเมนต์ที่ทางแฟนคลับคอมเมนต์มาหาต่างๆ มากมาย คือแบบเยอะแยะมาก อย่างนี้พ่อจ๋าต้องคุมหน้าเวทีแล้วลูก อ๊ะอาย สุณพร อีหล่าเก่งบักอย่างคักเลยลูก ผู้ชายหล่อจริงค่ะน้องอาย พี่น้องกะนั่นแหละเนาะ กะหล่อกะหล่อเพิ่นอยู่ หล่ออีหลีล่ะ <laughs> เงินค่าดองลูกสาวอีหล่าเด้อพ่อออด ก็หลานสาวมีไง น่ารักมากๆ เลยเนี่ยนะพี่น้องเนาะ ถือว่าเป็นเรื่องราวของเด็กคนหนึ่งเนาะ ที่จากเด็กน้อยป่ามันเนาะ จนมาฮอดซุมื้อนี้เป็นที่รู้จักของคนทั่วประเทศเลย ประเทศไทยเฮานี่แหละ บ่ว่าจะเป็นฝั่งใดก็ตามแต่เนาะ เพื่อนบ้าน เช่นประเทศลาวเนี่ยก็เป็นแฟนคลับน้องก็หลายอยู่เนาะ ในการที่เฮาได้เห็นมาต่างๆ นานา ไม่ว่าจะเป็นทางภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคใต้ อีสานนี่แฮงหลายพี่น้อง ในการที่ว่าเป็น FC เป็นแฟนคลับเนาะ เพราะว่าเพิ่นจะติดตามมาตั้งแต่น้องป่ามัน ทางบอสไปฮับมาจั่งซี้นะ แล้วก็ได้มาจนมาฮอดซุมื้อนี้ เป็นที่รู้จักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางวงไหนก็ตามแต่เพิ่นรู้จักเบิด ดารานักร้องบางคนก็รู้จักน้องเหมือนกันในนามอ๊ะอายสกุณาพรเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าก็ระดับหนึ่งนะระดับหนึ่งนะตั้งแต่เข้ามาอยู่นี้ก็ปีกว่าแล้วเนาะในการที่เข้ามาพร้อมกับเนี่ยเป็นเหมือนกับว่าเป็นเด็กที่ทั้งทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยกันนี่ก็ถือว่าเก่งมากๆเลยในการที่รับผิดชอบหน้าที่ตัวเองได้ดีออกมานะคะก็ขาดไม่ได้คือเรื่องเรียนนั่นแหละก็ขอให้น้องนะคะต่อสู้ต่อไปแหละเดี๋ยวก็จบป.6 แล้วนะคะเดี๋ยวขึ้นม.1 ม.2 แล้วก็นี่แหละแป๊บเดียวเวลาแป๊บเดียวในการที่เราจะเก็บหอมรอมริบพอช่วงนี้แฟนคลับให้การแบบว่าให้ทิปหลายให้ทิปให้มาไล่หลายก็ขอให้น้องนะคะเก็บไว้นะคะแล้วก็ทำตามความฝันของตัวเองนะที่ว่าฝันว่าอยากจะมีบ้านอยากมีบ้านอยากมีที่มีทางให้ปู่กับย่าจังสีเนาะและก็ขอให้ว่าครอบครัวเนาะเหมือนกับว่าน้องก็เป็นเสาหลักของครอบครัวแหละในการที่หารายได้เข้ามาเนาะพี่น้องเนาะก็ขอให้สู้ๆนะคะเนาะพี่น้องคะเงินบอจากเด็กน้อยปามันเด็กน้อยบ้านๆแต่ว่า ชีวิตพลิกผันเลยค่ะตั้งแต่เป็นลูกสาวบอสโนชีวิตพลิกผันมาก แฟนคลับให้การรักให้การเอ็นดูยิ่งน้องทำตัวแบบนี้นะยิ่งแบบโอ้เพิ่นออนซ่อนพี่น้องคะที่เด็กน้อยแบบน่ารักทะเลนแล้วก็แฟนคลับก็อยู่ไกลกับแบบไผได้เห็นในหน้าจอเนาะในหน้าจอก็ต่างมีความสุขต่างยิ้มต่างตกหลุมรักในตัวเด็กน้อยคนนี้คือจังเฮาเนี่ยพี่น้องเบิ่งอยู่หน้าโทรศัพท์จังซี่นี่ก็รักก็เอ็นดูในตัวน้องเพราะว่าเห็นในแต่ละคลิปแต่ละมุมเนาะน้องก็ทะเลนน่ารักคุยนั่นคุยนี่เยอะแยะมากมายนะคะพี่น้องก็สำหรับวันนี้ก็มีข่าวเรื่องราวน่ารักเพียงเท่านี้ค่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจหรือช่องด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปกันค่ะ